ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนโยบายเนี่ยครับอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของการลบล้างผลพวงของรัฐประหารอันนี้ทางเพื่อไทยคิดเห็นยังไงบ้างฮะ
ไม่เข้าใจฮะคือเขาจะลบยังไงมันรัฐประหารไปแล้วติดคุกไปแล้วยุบพรรคไปแล้วคืนสิทธิผมได้ไหมเอาผมที่ติดคุกถอนมายังไง
<laughs> ก็คือ ทางพรรคเพื่อไทยเห็นยังไงฮะ
ผมคิดว่าเราสนใจไปข้างหน้า นะครับบ้านเมืองแต่ที่ผมถึงใช้คำว่ายุทธศาสตร์ทวงคืนประชาธิปไตยอย่างสันติวิธี
ครับ
ผมยกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โอ้โหนั่นฆ่ากันตายเลย
อืมอืม
ที่อังกฤษนะครับมันก็มีทางฝ่ายพันธมิตรก็ มีเรื่องของอะไร ฝ่ายนาซี
ครับ
ก็เป็นอาชญากรสงครามจับเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ก็แต่งตั้งเซอร์โชครอส ชื่อโชครอสบังเอิญลูกชายเขา
อืม
ผมรู้จัก
อืมครับ
<laughs> เลยจำได้ ให้มาเป็นคนที่ในการที่จัดการ
อืม
นะครับเซอร์โชครอสก็เลยบอกว่า เรื่องให้ suspend ไว้ก่อน
ครับ
นึกออกไหมฮะเพื่อให้ประเทศก้าวหน้าไปไม่งั้นก็ฆ่ากันอีกแล้วไม่จบ
อืม อืม ครับ แต่คุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจากรัฐบาลเผด็จการหรือว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมาหลายครั้งมองว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการแก้ไขไปที่ต้นตอหรือไม่มีการจัดการเนี่ยไม่คิดว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นอีกแล้วฮะ
ต้นตอคืออะไรล่ะครับ ฆ่าคนนั้นหรือเปล่า หรือว่าแก้รัฐธรรมนูญ ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างที่สองอาจจะใกล้หน่อยเนลสันแมนเดลาถูกติดคุก 27 ปี
ครับ อืมอืม อืม
นะครับถ้าไปดูประวัติเนี่ย บางครั้งยังแทบแย่เลย
ครับ
ปีนั้นผมอยู่ต่างประเทศพอดีปีที่เขาออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็ชนะเลือกตั้งในที่สุดเขาก็
อืม
consolidate คือเป็นการเรียกว่าอะไรสมานฉันท์
ครับอืม
ใช่ไหมครับแล้วกลายเป็นผู้นำในการที่จะให้
อืม ครับ
compromise กับพวกคนขาวและทำให้ประเทศก้าวหน้า
อืม ครับ คุณหมอไม่กลัวว่าตอบอย่างนี้นี่ทางคนที่เขาเคยต่อสู้ทางการเมืองและได้รับผลกระทบเคยถูกล้อมปราบแบบนี้เนี่ยฮะจะหงุดหงิดเหรอฮะว่า
ไม่ได้พวกนั้นก็ต้องเอาผิดตรงนั้นในส่วนที่เป็นคนผิดจริงๆถูกไหมครับผมไม่ได้บอกว่ายกโทษให้นะไม่ใช่นะ
อืม
แต่กรอบใหญ่คนที่กรอบใหญ่เนี่ยแก้ปัญหาให้ประเทศเดินหน้าขึ้นได้ด้วยวิธีการยังไงบ้าง คนผิดถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับถ้าคดีมันอยู่ไม่งั้นเขาก็ล้วงหมดใช่ไหมครับแล้วตอนนั้น ศาลเป็น สิ่งที่ตัดสินเป็นธรรมหรือเปล่า
อืม
ผมเป็นวิกติมนะ
อืม
ผมเป็นฝั่งที่เป็นเหยื่อนะครับไม่ใช่ผมเป็นฝั่งกระทำนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ จะไปแก้แค้นเหรอหรือยังไงผมเป็นเหยื่อแล้วเอาคืนผมได้ไหมชีวิต คือผมคิดว่าเขาต้องชดใช้บางส่วนนะครับถ้าหากว่ามันสามารถสืบสาวกันได้ แต่ว่าเรื่องใหญ่คือทำให้ประเทศขึ้นเคลื่อนไปข้างหน้าซะก่อน
อืม อืมครับผม อีกคำถามหนึ่งครับที่คงจะต้องถามเพราะว่าก็มีเสียงวิจารณ์บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยสู้ไปกราบไปแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทะลุไปถึงจุดที่เป็นรากของปัญหา
รากปัญหาอยู่ตรงไหนครับ
ก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบเนี่ยฮะอาจจะเป็นระบบของอำนาจ
ที่ผมพูดนี่คือเรื่องโครงสร้างหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
ก็คุณหมอมองว่าไงครับ
ก็ คือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องดูในสถานการณ์หนึ่งๆ ใช่ไหมครับ ในสังคมมันมีส่วนประกอบของถ้าพูดถึงเรื่องอำนาจก็มีหลายส่วนคุณไปถึงตรงไหนอ่ะคุณสามารถชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้หรือยัง
อืม
ใช่ไหมครับหรือไปได้ขนาดนี้
อืม
ได้พูดกับได้ทำให้ชนะนี่มันคนละเรื่องนะ
อืมอืม
จะพูดอีกทางหนึ่งก็คือว่าเรา ส่วนตัวนะ
ครับ
ผมเป็นความคิดที่ more pragmatist คือเป็น
อืม
ปฏิบัตินิยม
ครับ
ทฤษฎีเยอะเนี่ย ตะกี้เราพูดถึงเพื่อนๆผมหลายคนบางคนก็
อืม
ยัง อยู่ต่างประเทศนะครับก็พูดเรื่องเก่าอยู่
อืม
นะครับแต่ถามว่าสิ่งที่สำคัญ แล้วมันก็ไม่ได้โทษกันนะครับเขาก็ยืนยันวิธีคิดอย่างนั้นอยู่เขาก็เป็นแกนหนักของแนวคิดแบบนั้น
อืม อืม อืม
ในขณะที่ สิ่งที่สำหรับทางผมนะครับสิ่งที่ส่วนหนึ่งที่ทางผมก็คือมันมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงและสร้างประโยชน์ให้ประชาชนจริงๆ
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ขอ
ได้พูดกับได้ทำ
อืมขออีกเรื่องเดียวครับคุณหมอครับซึ่งต้องถามอยู่แล้วก็คือม.112 มาตรา112เนี่ยครับที่ทางพรรคก้าวไกลก็เสนอว่าจะแก้ไขใช่ไหมครับในมุมมองของเพื่อไทยนะครับจริงๆก็ได้ยินคำตอบหลายครั้งแล้วฮะว่าก็เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เข้าไปคุยกันในสภานะฮะอยากทราบว่ามุมมองของตัวพรรคเองเนี่ยฮะมองยังไงกับกฎหมายฉบับนี้
นั่นเลยฮะมุมมองของพรรคคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นคำแถลงของพรรคเลยใช่ไหมครับเป็นเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องที่มีความเห็นต่างกันมากมาย
ครับ
แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกันมากๆเรื่องนี้การจัดการด้วยสันติวิธีก็คือไปตกลงกันในสภา
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมเห็นคุณพิธาก็พูดในทำนองนั้นเหมือนกันคือไปแก้ไขในสภา
อืม ครับ ซึ่งเวลาที่บอกว่าจะไปตกลงกันในสภาเนี่ยครับตัวเพื่อไทยเองเนี่ยมีจุดยืนหรือว่ามีมุมมองด้านนี้ยังไงบ้างว่ามีปัญหาตรงไหนอยากจะแก้ไขตรงไหนยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ตกลงในสภา ผมว่าในส่วนตัวเนี่ยมันจะมีปัญหา 2-3 เรื่องใช่ไหมครับ
ครับ
คือมีคนบอกว่าผู้ขณะนี้มันคือผมไม่ได้ศึกษาละเอียดนะครับแต่ว่าผู้ที่จะมีสิทธิ์ในการฟ้องร้องเนี่ยมันเป็นใครก็ได้
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งในอดีตมันไม่ใช่นะครับสมัยผมเป็นรัฐบาลเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการในการกลั่นกรองแล้วก็พิจารณา
อืม อืม
บางครั้งยังถูกบอกว่า เรื่องไม่เป็นเรื่องให้ยุติเสีย
อืมอืม
นะครับเป็นข้าราชการผู้ใหญ่เลยนะฮะ
ครับ อืม
อันนี้ผมขออนุญาตไม่เล่ารายละเอียด <laughs> แต่ว่า
ครับ
ชัดๆเลยผมจำได้เลยเจ้าตัวเขายังบอกขอเก็บเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์เลยนะครับอันที่สอง
อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยกระบวนการในการฟ้อง อันนี้
อืม
ฟ้องเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลกันอีกทีนึงส่วนที่สองคือโทษ
อืม
ใช่ไหมครับพอโทษเสร็จเนี่ยมันไม่มีโทษสถานที่เกินกว่าเกินโทษเนี่ยเกินแล้วตีความกลายเป็นขึ้นอยู่การตีความเยอะไป
อืมครับ
นะครับผมว่าอันนี้ชัดเจนว่าเรา ถ้าตกลงกันแล้วพูดกันให้ชัดนะฮะเรื่องนี้เรื่องนี้อันเนี้ยนะครับมันก็ไปคุยในสภาเพราะความเห็นเนี่ยต่างกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ก็คิดว่าเรื่องนี้มันไม่ คือการที่ให้มีกฎหมายในการดูแลประมุขของประเทศ
อืม
อันนี้คำว่าประมุขของประเทศนี่บางทีก็ตีความกว้าง นะครับ
อืม
ไปหมดนะฮะกว้างไปหมดเลยนะครับโอ้โหจนกระทั่ง
ครับ อืม
อะไรก็ไม่รู้อันนี้นี่ไม่ได้ คือผมว่าต้องให้มันชัดเจนขึ้น
อืมครับผม เวลาที่เพื่อไทยเนี่ยฮะชูนโยบายก็ชัดเจนมากก็คือบอกว่าเพื่อปากท้องประชาชนนะครับ
ครับ
อยากจะถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมองไปถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เขาก็ออกมาขับเคลื่อนในเรื่องของข้อเสนอทางการเมืองนะฮะหลายข้อด้วยเหมือนกันเนี่ยมองว่าอย่างเช่นเรื่องมาตรา112เนี่ยพอเราไม่ได้พูดถึงเนี่ยฮะจะเป็นการเสียเสียงของคนกลุ่มนี้ไหมฮะ
เราพูดถึงสิ่งที่เราคิดใช่ไหมครับแต่กี้ผมอธิบายไป
ครับครับครับ
ก็พูดอย่างเงี้ยเราก็ประกาศไปทั่ว
อืม
นะครับ แต่ว่าการใช้กฎหมายบางเรื่องมาบอกความมั่นคงแล้วก็เสร็จสุดท้ายคือ จัดการฝั่งที่ความคิดเห็นต่างซึ่งเราเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ครับ
อันนั้นรับไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็ ตะกี้ผมเพิ่งเจอเด็กๆที่เคยถูกข้อกล่าวหาเนี่ยเด็กอายุ15นะครับถูกข้อกล่าวหาในที่สุดเนี่ยไม่ได้ฟ้องก็เพราะว่าไม่เจอหลักฐาน
อืม ครับ
แต่คุณระหว่างนั้นคุณทำให้เด็กเสียอนาคตเด็กเรียนโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งที่
อืม อืม
แล้วสุดท้ายนี่วันนี้เขากำลังจะเอ็นใหม่เพราะว่าเขาเสียเวลาไป นะครับเป็นต้น
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมที่ไม่ควรเกิดเราจะจัดกา
อืม
รไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ครับ
นะครับเยียวยาในส่วนที่เหมาะสม
อืม
เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ เราเคยเยียวยาจนหลายเยียวยาคนที่
อืม
ผู้ที่เดือดร้อนจากปี
ครับ
53ผู้ที่เสียหายจากปี53คณะรัฐมนตรีเติ่งคณะเกือบจะถูก
อืม
รัฐนี้เอาไปจับติดคุกหมด
อืมครับ
ใช่ไหมครับผมว่าดู รุ่น คนรุ่นเด็กๆบางทีอาจจะไม่รู้ว่าความตัวจริงเนี่ยอยู่ตรงไหน คนที่ต้องติดคุกเยอะแยะไปหมด
อืมอืม
นะครับ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีที่ติดคุกด้วยข้อกล่าวหาไม่ใช่เรื่องคอร์รัปชันด้วยนะครับข้อกล่าวหาว่าผิดกฎหมายซึ่ง
อืม
ตลกมากผมยกตัวอย่างคนชัดๆคือหมอสุรพงษ์สืบวงลี
อืม ครับ
นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์เลยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับมันตรงไปตรงมา
อืม
แต่สุดท้ายบอกนี่มันผิดกฎหมายผมยังเคยติดเกือบจะติดคุกด้วยข้อหาไอ้ทำหวยบนดินที่เอาเงินมาให้เด็กนักเรียนเนี่ย 400,000ตั้งหลาย
อื ม
จำไม่ได้เยอะเลยนะครับเอาเงินจำนวนนี้ไปให้เด็กเนี่ยไปเรียนต่อต่างประเทศและเด็กพวกนี้เนี่ยกลายเป็นกำลังสำคัญของประเทศ
อืม ครับ
พวกผมเกือบติดคุกทั้งคณะ
อืมครับจริงๆตัวคุณหมอเองเนี่ยก็เป็นคนรุ่น6ตุลาแล้วก็เป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวด้วยนะฮะเวลามองสิ่งที่ ม็อบเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกมาขับเคลื่อนในเรื่องของการเมืองเนี่ยฮะ จากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอมองยังไงบ้างครับ
แน่นอนที่สุดหัวใจเดียวกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ในด้านหนึ่งก็คือ ชื่นชมความกล้า
อืม
กระบวนการต่อสู้ที่เป็นรูปแบบที่หลากหลาย
อืม
ท้าทายอำนาจรัฐ
ครับ
ในจุดที่ควรจะท้าทาย
อืม
นะครับในที่สุดเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงข้อเรียกร้องนะครับเก็บไว้ก่อนผมไม่ได้เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องทั้งหมดแต่รูปแบบแล้วก็มันเป็น คือมีเสน่ห์ เวลาทำไปทำมานี่นะครับเขาถึงได้รับความร่วมมือเยอะพอในที่สุดเนี่ยพอทำเลยไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
นะความร่วมมือจะน้อยลง ธรรมดา
อืม
เขาเรียกปกติคนที่จะประสบความสำเร็จคือเดินแนวทางมวลชน แล้วก็เขาเรียกว่า
ครับ
คือ ในการเคลื่อนไหวสำหรับในเมืองโดยที่ไม่ได้สู้รบกันแบบนี้นะ แล้วเป็นอำนาจรองนะคือรัฐมีอำนาจหลัก
อืมอืม
ก็ต้องมีเหตุผลมีประโยชน์แล้วรู้ประมาณ คำหลังสำคัญ
อืมอืม
คือว่าหยุดตรงไหน นะครับ แล้วก็ มันต้องสู้กันยาวๆตรงนั้นก็จุดกระแสพอสมควรผมคิดว่านั้นก็มีผลนะครับ
อืม ครับ ถ้าเกิดว่าตัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วก็มีการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในข้อเรียกร้องแบบเดียวกันเนี่ยครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะรับมือกับการเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยแตกต่างไปยังไงกับสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันทำไหมครับ
เราคุยเลยครับ เรียกมาคุยเลยอันไหนที่ควรจะแก้หรือไม่แก้ แล้วก็สมมติในกระบวนการต่างๆใช่ไหมครับ คือเป็นเรื่องใหญ่สมมตินะฮะเรื่องตะกี้ที่ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่เขาเรียกร้อง112เราก็มีวิธีแก้ก็คือขอไปคุยในสภาคุณไปเสนอให้พอเลย
อืมครับ
เพราะ คุณไม่ได้จะเป็นเจ้าของประเทศคนเดียว
อืม
ใช่ไหมฮะ ทุนต้องสามารถโน้มน้าวให้ประชาชนทั้งประเทศเห็นพ้องกันด้วยหรือไม่
อืม
ในเรื่องรูปธรรมต่างๆนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
ต่อให้กฎหมายไม่ดีก็ต้องแก้นะครับถูกไหมฮะไม่ได้บอกว่าต้อง
อืมอืม
ยึดกฎหมายเพราะกฎหมายคือคนเขียน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันข้อที่มันยุติไม่ได้
อืม
กระบวนการประชาธิปไตยหรือกระบวนการเลือกตั้งหรือเรื่องสภาคือการยุติความขัดแย้ง
อืม
แบบสันติวิธี นึกภาพออกนะฮะสมัยก่อนเรารบกันเนี่ย
ครับ
แย่งชิงอำนาจกัน
อืม
ในที่สุดเนี่ยเขาก็คิดกลไกที่แย่งชิงอำนาจผ่านกลไกที่ผ่านการเลือกตั้งซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ใช้มาเป็นพันปี
อืม ครับ อืมครับ ครับ คุณหมอว่าทำไมคุณประยุทธ์ไม่เลือกวิธีนี้ฮะ
หัวใจเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า ผมตอบไม่ได้ผมไม่ใช่เขา แต่ผมว่าเขาเดินแบบนี้ก็ ผลก็ตามมาก็เดี๋ยวผลเลือกตั้งก็รู้เอง